บ้านศิลปะ Little School จะชวนมาวาดรูปง่ายๆกันค่ะ ถ้าใครอยากให้วาดรูปอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวาดรูปใหม่ๆต่อไปค่ะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บ้านศิลปะ Little School
ย ดูคลิปจบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ทำตามกันได้ไหม คอมเมนต์บอกคุณครูได้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ศิลปะมีประโยชน์และทำให้มีความสุข